ฝากถึงเด็กๆทุกๆคนที่กำลังเตรียมตัวสอบในปีนี้และที่กำลังรู้สึกว่ากำลังท้อแท้และเบื่อหน่ายในชีวิตพวกเราจงจำไว้ว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียวแต่มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนอยู่ที่ว่าเกิดขึ้นกับใครแล้วจะสู้หรือจะถอยเท่านั้นเองคนที่เรียนหนังสือเก่งและประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าในชีวิตเขาไม่เคยท้อแท้มาก่อน เพียงแต่แค่ว่าท้อแล้วเขาไม่เคยถอยเท่านั้นเองนักกีฬากว่าวันหนึ่งเขาจะก้าวทะยานไปสู่มือหนึ่งของโลกได้ เขาต้องผ่านอุปสรรคความพ่ายแพ้มาตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนวันหนึ่งเขาถึงเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จของเขาได้หนึ่งเส้นทางที่เราเลือกเดินแม้จะน้อยดีกว่ามีเส้นทางเป็นร้อยแต่ไม่คิดจะก้าวเดินครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกๆคนที่กำลังเตรียมตัวจะสอบในปีนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนครับแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ แม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือหาวิชาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาทุกช่วยตนไปจนตาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตายลูกสบายแม่กับพ่อก็พอใจ
สวัสดีครับพี่ชื่อแม็กซ์หล่อตำรวจนะครับสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆนะครับก็ขอให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือทุกคนเนี่ยมีเวลาเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนจะใช้มันอย่างไร คนที่ท้อไม่เคยชนะเพราะว่าคนที่เขาชนะเขาไม่เคยท้อผมครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับเหล่าตำรวจ พี่อยากจะฝากน้องว่าไม่สูงก็ขย่งไม่เก่งก็ขยันครับขอบคุณครับ
คนนะครับพี่ชื่อเบสอยู่เหล่าทหารอากาศขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจทำข้อสอบตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเพราะว่าในอนาคตถ้าน้องตั้งใจทำแล้วน้องได้สิ่งนี้ตอบแทนมาน้องภูมิใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อแบงค์นะครับเราตำรวจที่จะมาแนะนำเทคนิคการอ่านหนังสือของพี่นะครับพี่จะคิดว่าทุกๆข้อที่พี่ทำนะครับมันจะคือข้อสอบ ที่จะสอบเข้าเตรียมทหารนะครับพี่จึงตั้งใจทำนะครับคิดว่าให้มันเป็นข้อสอบนะครับจะได้เจอในข้อสอบของจริงจะได้ไม่ติดข้อสอบนะครับ
ก็สวัสดีครับพี่ชื่อนิวครับอยู่เหล่าตำรวจครับสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะฝากครับทุกคนครับมีความพยายามเท่ากันครับแต่เลือกที่จะใช้ไม่เท่ากันครับ ครับผมครับ
พี่ชื่อพี่อะตอมนะครับอยู่เหล่าทหารบกครับพี่ก็มีคำคมมาฝากน้องนะครับ ทุกคนฝันทุกคนล้วนแค่ฝัน ความบากบั่นมากมายเกินศึกษา ฝันมีค่าคือฝันที่ได้มา อันตัวข้า นทที่ภาคภูมิครับขอบคุณครับ
พี่ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับอยู่ทหารบกพี่ก็มีเรื่องฝากน้องๆครับ เวลาอ่านหนังสือครับก็ให้น้องอ่านสม่ำเสมอทุกวันเราไม่จำเป็นครับต้องอ่านดึกดื่นถึงตีสองตีสามแต่เราอ่าน ทุกวัน4 ทุ่ม5 ทุ่มให้ร่างกายพักผ่อนเพียงพอตื่นเช้ามาก็อ่านหนังสือต่อได้สามารถเรียนได้ทั้งห้องเรียน ทำให้เราไม่หลับครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ต้านะครับ พี่อยู่เหล่าทหารเรือครับ พี่ก็อยากฝากบอกน้องๆว่า ทุกคนที่จะสอบครับ ก็จะเตรียมตัวอ่านหนังสืออยู่แล้วครับ แต่มันจะมีอุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางในการอ่านหนังสือครับ ก็อยากจะบอกว่าอย่าหาข้ออ้างมาขัดขวางอนาคตครับขอบคุณครับ